นี่คนสวยระวังลื่นนะครับเพราะหัวใจผมละลายอยู่อ้ายเห็นคนน่ารักนะ
ละลายพ่องเหรอ
เอออะไรนี่ฉันแค่เซลสาวแค่เนี้ยด่าพ่อกันเลยเหรอฮะถามจริง
ไม่ตบกลางสวนสนุกก็ดีแค่ไหนละ
โอ้อะไรของมึงนักหนาวะแค่แซวสาวเล่นเอง
กูเห็นมึงแซวทุกคน มึงมีแฟนแล้วนะเว้ย แถมแฟนมึงก็มาด้วยเนี่ยเห็นไหม กูไปเข้าห้องน้ำแป๊บเดียวมึงแซวสาวอีกแล้ว
โอ้ยมึงก็รู้นี่หว่าคบกันมาตั้งนานแล้วก็รู้กูแซวเล่นไปงั้นแหละมึงเห็นกูแซวใครแล้วไปมีคนอื่นไหมก็ไม่มี
กูรู้ว่ามึงไม่มี แต่พอมึงแซวแบบเนี้ย มึงไม่คิดถึงแฟนมึงบ้างเหรอ มึงไม่คิดถึงกูบ้างเหรอฮะ
แล้วกูทำอะไรกูไม่มีอะไรกับใครไหมกูไม่ได้คุยไม่ได้เป็นอะไรกับใครเลยกูก็แค่แซวเล่นมึงก็รู้มันเป็นนิสัยกู
กูรู้ว่าเป็นนิสัยมึง แต่มึงรู้ว่ากูไม่ชอบ มึงก็เปลี่ยนบ้างดิ
อ๋ออะไรวะทีแรกๆไม่เห็นเป็นไรเลยไอตอนที่มึงกับกูยังไม่ได้เป็นแฟนกันเป็นแค่เพื่อนกันกูก็แซวสาวแบบเนี้ยมึงก็รู้อยู่แล้วนี่หว่าแล้วทีตอนนี้พอมาเป็นแฟนกันมึงมาห้ามกูเนี่ยนะ
ก็ตอนนี้มึงเป็นแฟนกูแล้วไง มึงจะมาไล่สาวๆอยู่ทำไมอ่ะ
มึงเข้าใจไหมอะกูแค่เป็นคนชอบแซวอะชอบเล่นมุกจีบสาวอะไรแค่เนี้ยตั้งแต่คบกับมึงมากูเคยมีคนอื่นไหมเล่า
กูไม่รู้ กูจะรู้ได้ไง มึงอาจจะมีแล้วกูไม่รู้ก็ได้
โอ้ยนี่กูไม่มีกูจะมีได้ไงกูมีแค่มึงอยู่กับมึงตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงรหัสเฟซรหัสไอจีรหัสไลน์มึงมีหมดโทรศัพท์มือถือกูมึงก็ยึดไปตังค์ให้กูวันละห้าสิบบาทมึงคิดว่ากูจะไปมีสาวที่ไหนถามจริง
กูจะไปรู้ไหมล่ะ คนมันจะมีมันก็ต้องมี กูว่านิสัยแบบมึงอ่ะ มันต้องมีแน่
โอ้ยนี่กูไปมีตอนไหนวะกูถามจริงนี่กูสาพามึงเดินเที่ยวมึงมึงทำให้วันนี้เสียอีกแล้วเนี่ยกูสาลมดีๆวันเนี้ย
กูผิดเหรอ มึงดิผิดอ่ะ มึงแซวสาวทำไมอ่ะ
โอ้ยคุยมึงไม่รู้เรื่องแล้วว่ะ
มึงดิคุยไม่รู้เรื่อง กูรู้ว่ามึงกับกูเคยเป็นเพื่อนกันมา กูรู้ด้วยว่านิสัยมึงเป็นยังไงอ่ะ แต่ตอนนี้มึงมีแฟนแล้ว แต่มึงก็ชอบทำตัวเหมือนมึงโสดอ่ะ ระวังแล้วกัน มึงทำตัวแบบนี้มากๆอ่ะ เดี๋ยวมึงจะได้โสดจริง
โอ้ยคุยกับมึงแม่งไร้สาระว่ะจากวันดีๆจากวันที่อารมณ์ดีๆกลายเป็นเสียไปหมด
ก็เรื่องทั้งหมดนี่มันเป็นเพราะมึงไหมล่ะ นี่ขนาดกูไปเข้าห้องน้ำแป๊บเดียวมึงทำขนาดนี้ได้อ่ะ แล้วถ้าลับตากูจะขนาดไหน
รับตาอะไรมึงทำงานก็ทำงานอยู่ด้วยกันกินนอนขี้ก็อยู่ด้วยกันมึงเอาเวลาไหนรับตากูถามจริงระแวงกูอีกเหรอ
กูไม่รู้ กูจะรู้ได้ไง มึงอาจจะมีก็ได้ แค่ตอนนี้กูยังไม่รู้ไง
โอ้ยเออกูจะมีก็มีแล้วแต่มึงจะคิดแล้วกันวันเนี้ยมึงกลับบ้านเองเลยกูไม่ถงไม่เที่ยวแล้วกูจะกลับไปนอนบ้านกู
เอ้ย แล้วกูจะกลับไงอ่ะ
เรื่องมึงอะ
เอ้ย เดี๋ยว
ทุกคนสามารถดูหนังที่สร้างมาจากเกมตอนใหม่ๆแบบล่าสุดทุกๆวันได้ทางช่อง N Next The Series นะ search ทาง YouTube ได้เลยนะครับทุกคนครับสำหรับช่อง N Next The Series ก็จะมีหนังใหม่ๆตอนใหม่ๆแบบล่าสุดล่าสุดให้ทุกคนดูตลอดเลยนะก็สามารถไปดูกันได้เลยครับผมไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเฮ้ยไร้สาระชิบหายเออ
เอ้ย ไอ้ยาโตะ
เออเฮ้ย
หืม ไอ้เหี้ย นี่แค่ทะเลาะกัน มึงเดินมานิดเดียว มึงเล่นจูบสาวต่อหน้ากูเลยเหรอ
เอ้ยมึงไม่เห็นเหรอป่าเขามาเดินชนกูแล้วล้มลงไปเว้ย
นิ้ง มีอะไรน่ะก็ค่อยๆคุยกันนะความจริงน่ะก็เป็นอย่างพ่อหนุ่มคนนี้ว่านั่นแหละฉันน่ะก็เดินมาอยู่ดีๆแล้วพ่อหนุ่มคนนี้ก็โผล่มาก็เลยเดินชนกันแล้วก็เลยล้มก็เลยเกิดอุบัติเหตุทางช่องปากขึ้นนิดหน่อย
โอ้ยเงียบๆไปเถอะป้าไปไหนก็ไปไป
นี่ขนาดคนแก่มึงยังไม่เว้นเลยยาโตะ
โอ้มึงจะบ้ากูถามจริงสภาพนี้นะเมื่อกี้กูจูบไปแม่งน้ำหมากเต็มปากกูเลยเนี่ย
เออนี่คุยอะไรกันน่ะก็เกรงใจฉันนิดนึง เงียบไปเลยป้า เออ
นี่กูว่ามึงเริ่มหาเรื่องแล้วด้วยอะไรเนี่ยมึงก็เห็นอยู่ว่ามันเป็นอุบัติเหตุมึงจะหาเรื่องอะไรนักหนาวะกูถามจริง
กูหาเรื่องเหรอ มึงเองต่างหากที่ทำอ่ะ ดูดิต่อหน้ากูมึงยังทำขนาดนี้อ่ะ ขนาดรุ่นแม่สภาพแบบเนี้ยมึงยังทำเลย
โอ้ยกูบอกอุบัติเหตุกูจะทำทำไมเล่าไปทำไปทำสาวๆไม่ดีวะเหรอ
มึงก็ทำหมดนั่นแหละ ขอให้เป็นผู้หญิงอ่ะ
โอ้
หยุดนี่ฟังฉันบ้างนะฉันขอพูดบ้างฉันน่ะเดินมาเอ่อไม่เคยรู้จักพ่อหนุ่มคนนี้เลยฉันก็เดินของฉันมาดีๆพ่อหนุ่มคนนี้ก็เดินมาชนฉันแล้วก็ล้มลงไปจูบกันก็แค่นั้นไม่ต้องเสือก
ไม่ต้องเสือก
เออโอเคฉันก็ว่าแล้วว่าจะหยุดหยุดหยุดเสือกฉันก็สั่งให้มันหยุดแต่ว่ามันไม่หยุดฉันก็เลยเผลอพูดออกไป
โอ้ยแกมึงเงียบได้ไหมเนี่ย
โอ๊ย ใช่อยากโดนตบเหรอฮะ เออโอเคหยุด
สรุปมึงจะเอาไงฮะกูเริ่มไม่ไหวกับมึงแล้วนะเว้ยกูทนมานานแล้วบอกตรง
มึงทนคนเดียวเหรอ กูก็ทนมานานแล้วเหมือนกันน่ะ กูก็เบื่อเหมือนกันละกับผู้ชายเหี้ยๆอย่างมึงอ่ะ
โอ้ยดีตายเลยมึงอ่ะมึงก็ดีงั้นต่อเลยเนี่ยมึงกับกูไม่ต้องทนกันละ
มึงพูดแบบนี้หมายความว่าไง มึงจะเลิกกับกูใช่ไหม
เออจะได้ไม่ต้องทนไง
เออ เลิกก็เลิกดิ กูก็เบื่อแล้วเหมือนกัน สภาพอย่างมึงกูก็อยากรู้ ใครจะเอามึงอีกนอกจากกูเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวมึงก็รู้
เออ มึงอะไปตายที่ไหนก็ไป ไป
เออ
เออเออเดี๋ยวเอออะไรกันเนี่ยไม่เข้าใจเลยวัยรุ่นสมัยนี้เฮ้ยเบื่อ เฮ้ยในที่สุดฉันก็ลืมไอ้เหี้ยนั่นได้สักทีเป็นวันที่ดีแล้วสินะ <laughs> เออ
เออ
เอ้ย
แคโร
มาทำไมอีก กูไม่อยากคุยกับมึง
เอ้ยเดี๋ยววันนี้มึงฟังกูก่อนนะคือกูมีเรื่องใหญ่คุยด้วยอ่ะ
อะไรของมึง ใครให้มึงมาบ้านกูอีก มึงไม่มีสิทธิ์มาบ้านหลังนี้แล้วเว้ย แล้วกูก็ไม่อยากเห็นหน้ามึงไม่อยากคุยกับมึงอีก ตอนนี้กูจะบอกให้ กูลืมมึงไปหมดละ แล้วกูก็เริ่มมีคนคุยมีคนใหม่แล้วเว้ย
เออเรื่องของมึงหัวหน้ากูไม่ได้มาถามเรื่องนั้น
เออแล้วมึงมาทำไมเล่า อ๋อ จะบอกนะว่ามึงไปจากกูแล้วไม่มีใครเอามึงแล้วเหรอ จะกลับมาหากูเหรอ ทุย กูจะบอกให้ผู้ชายเหี้ยๆอย่างมึงอ่ะ กูไม่กลับไปหามึงแล้วเว้ย กูขึ้นมาจากถังขี้ได้ละ กูไม่ยอมตกลงไปถังขี้อีกแน่
โถ่ถังทองคำพูดคำจามึงเนาะพูดกับมึงดีอยู่คนเดียวมึงดีตายแหละ
กูก็ดีกว่ามึงแล้วกันน่ะ
ดีกว่าไงวะฮะ
เฮ้ย นี่ ถ้าจะมาบ้านกูแล้วมาชวนทะเลาะอ่ะ ก็ออกไปเลยไป
เออเออไม่ใช่ คือว่าฉันมีเรื่องอยากจะมาคุยกับเธออะ
ไม่ต้องมาพูดดี มีอะไร
เออแคโรเออจำวันที่ตอนที่เรายังคบกันได้ไหมแล้วเราก็ไปเที่ยวห้างแล้วเราก็ไปเจอไอ้ไกด์คนหนึ่งที่มันจัดกิจกรรมคู่รักอะไรไม่รู้ของมันนั่นน่ะไอ้ฉลองวันวาเลนไทน์อ่ะ
เออ เออ จำได้ ทำไมอ่ะ
มันให้เราสองคนไปถ่ายรูปคู่ด้วยกันแล้วก็ส่งชื่อไปใช่ไหมแล้วมันก็ไปจับฉลากผู้โชคดีพาไปเที่ยวต่างประเทศฟรีอ่ะ
เออ จำได้ มีอะไรอ่ะ
คือมันเพิ่งโทรมาบอกกูเว้ยว่าเราสองคนเป็นผู้โชคดีอ่ะ
เออฮะ
ใช่ได้ไปต่างประเทศฟรีหนึ่งอาทิตย์เลยนุ้ย
เออ เอ้ย แต่ว่าเราเลิกกันแล้วนี่
เออกูรู้แต่กูบอกมันไปแล้วเว้ยว่ามึงกับกูยังรักกันอยู่แล้วก็ยังหวานกันมากเลยอ่ะ
จะบ้าเหรอฮะ บอกไปแบบนั้นทำไมอ่ะ
มึงก็รู้นี่ว่ากูอยากไปเที่ยวต่างประเทศมึงเองก็อยากไปอ่ะ
แต่ว่าเลิกกันแล้วนะเว้ย จะไปด้วยกันได้ไงอ่ะ
โอ้ยก็การแสดงนี่วะมึงตอแหลเก่งอยู่แล้วนี่
หืม ไอ้นี่
เอาไงสรุปจะไปไม่ไปวะเนี่ยครั้งเดียวในชีวิตเลยนะไปฟรีด้วย
เออ แต่ว่า
นี่ก็แค่กลับมาเป็นแฟนกันแค่อาทิตย์เดียวไม่ตายหรอกมั้ง
ก็ได้ ฉันทำเพื่อต่างประเทศนะเว้ย
โอ้ยกูเองก็เหมือนกันแหละน่ะ
แล้วมันให้ไปเมื่อไหร่อ่ะ
ตอนนี้เลย
ฮะ ตอนนี้ยังไม่ได้เตรียมอะไรเลย
ไม่ต้องเตรียมอะไรทั้งนั้นเว้ยทริปเนี้ยเขามีให้หมดทั้งที่กินที่อยู่ที่พักเสื้อผ้าไปแต่ตัวแล้วก็ความหวานของคู่รักเราก็พอแล้ว
เฮ้ย แล้วกูจะหวานไงกับมึงวะเนี่ย
เออก็หวานหวานกันหน่อยทริปเนี้ยเป็นทริปคู่รักมึงไม่รู้หรอมันต้องหวานหวานเว้ย
กูจะพยายามแล้วกันนะ
ครับสวัสดีสวัสดีจ๋า
เอออ่ะครับครับสวัสดีครับ
อุ้ยคุณสองคนใช่ไหมครับที่ได้เป็นผู้โชคดีไปเที่ยวต่างประเทศฟรีกับกิจกรรมของเรา
เออ ใช่ค่ะ
อ่าโชคดีจังเลยนะครับเนี่ยที่จับฉลากได้คุณทั้งสองคนคงจะเป็นคู่ที่หวานกันมากๆเลยใช่ไหมล่ะครับ
อ่า <laughs> ใช่ใช่ครับใช่
<laughs> เออว่าแต่คบกันมานานหรือยังอะครับ
เออก็ก็ก็ประมาณหกปีแล้วครับ
แปดปีเว้ย
เออเออ
เออ แปดปีจ้ะที่รัก
อ๋อจริงด้วยเขาขอโทษนะที่เขาลืม
ไม่เป็นไรหรอกจ้ะ เขาเข้าใจ
อา <laughs> มันก็มีลืมกันได้ใช่ไหมล่ะครับ
ครับครับ
<laughs> ดีจังเลยนะครับหวานกันมากๆแบบนี้ดีแล้วครับผมเพราะว่าทริปเนี้ยมันเป็นทริปคู่รักผัดกันหวานได้คุณสองคนมาที่หวานกันแบบเนี้ยแบบนี้ก็ถ่ายทำกันสบายเลยครับ
เออถ่ายทำถ่ายทำอะไรเหรอครับ
อ้าวก็จำไม่ได้เหรอครับการที่พวกเราไปเที่ยวในครั้งเนี้ยจะมีการถ่ายทำคลิปด้วยนะครับผมเอาไปลงโปรโมทกิจกรรมทัวร์ของผมนะครับ
เออ ถ่ายคลิป แล้วอย่างนั้นพวกเราต้องทำยังไงบ้างล่ะคะ
ก็ไม่ต้องถามอะไรหรอกครับก็หวานกันเหมือนเดิมทำตัวตามปกติเลยครับผมเพราะพวกเราอยากได้ความเรียวความหวานจริงๆ
เออแล้วแล้วช่างกล้องอยู่ไหนครับ
อุ้ยเรื่องนั้นไม่ต้องรู้หรอกครับเพราะทีมงานของเราอ่ะจะแอบอยู่ทุกจุดเลยนะครับอยู่ทุกสถานที่นะครับจะคอยแอบถ่ายความหวานของพวกคุณเอาไปลงกัน
เออเออเออ
อย่าลืมหวานหวานกันให้เต็มที่เลยนะครับผม
เอ่อ
ครับ
ค่ะ
งั้นก็ go let's go เร็วขึ้นรถ
เออ
โอ้ยกูบอกมึงแล้วไงเห็นไหม
โอ้ยใครจะไปรู้เราว่าจะมีการถ่ายคลิปด้วยอ่ะ
ก็มึงเป็นคนแบบนี้ไงสับเพ่าคิดถึงแต่ตัวเองแม่งไม่เคยเอาสมองอันน้อยนิดของมึงคิดเลยก่อนที่มึงจะทำอะไรอ่ะ
โหนี่มึงเป็นอะไรของมึงนักหนาวะกูถามจริงมึงก็รู้นี่ว่าเขากำลังจะแอบถ่ายเราอยู่ก็ได้เพราะงั้นต่อจากเนี้ยมึงช่วยหวานๆกับกูหน่อยได้ไหม
พูดดีกับมึงนาทีเดียวกูก็จะตายอยู่แล้ว
โถอีควายเอ้ย
ฮะฮะอะไรอะไรนะครับ
เอ่อที่ที่รักมี Wi-Fi ไหมอ่ะคือขอ Wi-Fi แฟนนะครับ
อ๋อบนรถมีครับไปกันเถอะ
เออครับครับ
เชิญครับ
ค่ะ
หนังวันนี้จบแล้วนะครับผมขอบคุณทุกคนที่ดูตั้งแต่ต้นคลิปจนจบคลิปเลยนะและใครไม่ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งฝากกดด้วยละกันนะครับผมและสำหรับใครนะที่อยากจะสนับสนุนนะฮะทุกคนครับให้ให้พวกเราได้มีกำลังใจในการทำหนังจากเกมแบบนี้ไปเรื่อยลงทุกๆวันแบบเต็มเรื่องนะทุกคนครับก็สามารถสนับสนุนได้ทาง True Wallet แล้วก็บัญชีธนาคารพร้อมเพย์ตามที่ขึ้นอยู่ได้เลยนะครับก็ขอบคุณทุกคนล่วงหน้าเลยนะครับผมขอบคุณครับแล้วไว้วันพรุ่งนี้มาดูหนังกันใหม่นะครับผม